อุ๊ย เอาผ้าไปซัก เอาผ้าไปซัก ไม่คิดว่าจะต้องมาซักผ้าเองเยอะขนาดนี้นะเนี่ย เฮ้ย เอาทำไมเครื่องซักผ้าไม่ติดล่ะ เอาติดสิไอ้เครื่องซักผ้าบ้านี่ เฮ้ย อย่าบอกนะว่ามันพังอะนี่ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย เสื้อผ้าฉันเยอะมากๆเลยนะ จะมาพังอะไรตอนนี้เล่า โถเอ้ย อย่าบอกนะว่าฉันต้องแบกเสื้อผ้าเยอะขนาดนี้ไปที่ร้านซักผ้าเนี่ย เฮ้ย วันนี้มันจะซวยอะไรขนาดนี้เนี่ย โอ้ย แบกก็แบกเอาเถอะ นานๆทีจะได้ไปซักข้างนอกถือว่าเป็นอะไรใหม่ๆแล้วกันนะ โห และเสื้อผ้าเยอะขนาดนี้จะซักหมดไหมเนี่ย เฮ้ย เหนื่อยจะแย่อะเฮ้ย นั่นมันรุ่นพี่อามินตายแล้ว ฉันมาเจอรุ่นพี่อามินในสภาพของฉันแบบนี้เนี่ยนะ และฉันก็ถือเสื้อผ้ามาเยอะแยะมากมายอีกอะเฮ้ย น่าอายชะมัดเลยเอาไงดีอะนั้นแกล้งบอกว่าอันนี้ไม่ใช่เสื้อผ้าของฉันแล้วกันสวัสดีค่ะรุ่นพี่อามิน <laughs> วันนี้ฉันมาซักผ้าให้กับป้าข้างบ้านนะคะ
สวัสดีนะคุณหนู Bungearn โอ้โห
เดี๋ยวหนูขอรีบซักผ้าก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าเสื้อผ้าของป้าเขาน่ะมันเยอะมากเลยนะคะเอ้ยรีบเอาใส่เครื่องซักผ้าก่อนแล้วน่าอายชะมัดเลยอะเดี๋ยวถูกจับโป๊ะได้ อามินคงไม่คิดอะไรหรอกมั้งว่าเสื้อผ้าเยอะขนาดนี้มันคงไม่ใช่ของฉันหรอกถ้าเขารู้ว่าฉันดองเสื้อผ้าไว้แบบนี้แล้วก็น่าอายตายเลย <laughs> หนูขอนั่งด้วยนะคะ
มานั่งด้วยกันก่อนสิ พี่ไม่คิดเลยว่าจะได้เจอกันที่นี่นะเนี่ย <laughs>